พี่ขอขอดูใบแจ้งความก่อน
กันทุกวันเลยนะ
น้ำแล้วอะไรอีก
อ่ะ ไปชี้นับ
อ่ะทำทีละอย่างลุกมาน้องมา อ่า
ใบแจ้งความอยู่ที่ไหน
น้องชี้ตรงนี้หันมามองนี่
อยู่ในรถ
นี่
น้ำแล้วอะไรอีกแปรงสีฟันอะไรเนี่ย
อ่า แล้วยาสีฟัน
อ๋อได้ได้ครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ในตู้ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวน้องก็ไปชี้ยาสีฟันอีก
อ่าเอา ยกยกมายกมาอ่า
อืมก็
พี่ไว้พี่ก่อน
อ่า น้องยกมาเลยครับน้องยกยกยกได้มา
จ่ายเหมือนทุกวันเลยนะ
แล้วยาสีฟันอยู่ไหนครับ
ไปวันนั้นมันตีมันไป
เอายาสีฟันมาครับ
ยาสีฟันอ๋อ
มันสวย
ยาสีฟันมีอะไรอีกที่ว่าเอามานั่นทั้งหมดได้เอามาจากไหนเนี่ย
อ่า
ทั้งหมดนี้แม่ซื้อผมซื้อมาเอง
เนี่ย
อ่าอ่าโอเค
แล้วเอาเอาเอาก่อนเดินผมพี่ขอดูที่มาที่ไปหน่อยเดี๋ยวทำไมทำไมเยอะแยะจังอ่ะ
ได้ได้ครับ ได้โอ้โหแฟนผมกับผมใช้สอง
ฮะ
เฮ้ยมึง
คนนะ
ฮะ
นั่งมึงดูด้วยมึงนั่งอะไรเนี่ย
ทำไมเยอะจังอ่ะฮะ
นี่แล้ว
น้ำเปล่าหนึ่งแพ็คยาสีฟัน
รองเท้าล่ะรองเท้า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
แต่อันนี้อันนี้แม่ก็ซื้อตั้งนานแล้วนะซื้อตั้งแต่พ่อโอนตังมาให้รอบก่อนอ่ะพอพ่อ
ไอ้นุ่มลุกก่อน
ที่ไหนฮะ
โอนตังมาให้แล้วแม่ก็พาไปซื้อ
เกียมแกมพี่แกมขอลง
อ๋อ
รองเท้าล่ะครับรองเท้าน้อง
ที่ไหน อันนี้อ่าอันนี้ซื้อที่ไหน
เออไดเรกครับ
ไดเรกมีมีบัน
ไดเรก
แล้วก็ไปรองเท้ายี่ห้อไนกี้จอ
มีมีไอ้ใบเสร็จหรือเปล่า
ซื้อมานานแล้วพี่มันมีถุง
แดน
เบอร์โทร
ไดเรกอยู่แล้ว
ศูนย์สี่เบอร์โทรเบอร์โทร
ฮะ ไดเรกเดี๋ยวผมต้องไปหารายละเอียดก่อนเนาะว่า
ได้ได้ฮะ
ศูนย์แปดศูนย์
วันเวลาคุณไปเข้าไปซื้อเท่าไหร่เมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีบิลเงินสดแล้วกล้องวงจรปิดมันมี
สามเก้าแปด เก้าสามสองสี่
ได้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 ครับ
มันพิสูจน์ทราบได้
ครับผม
เนาะ
ครับ
ธัญบูรณ์
มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วพี่
วันก่อนที่ขโมยเสื้อ
แล้วอันนี้นะอันนี้ที่ไหนยาสีฟันแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้โอตินนะ
แล้วเอามาจากไหนครับ